สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมขั้นตอนการติดตั้งวงกบประตู UPVC ห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็ เป็นวงกบที่ เราสั่ง เข้ามาติดตั้งหลังจากการปูกระเบื้องก่อฉาบเสร็จแล้วการติดตั้งวงกบเนี่ยมีทั้งติดตั้งก่อนฉาบนะคะ ก่อนก่อฉาบ แต่อันนี้เราติดตั้งภายหลังซึ่งเป็นวงกบ UPVC อีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็รอเขาติดเสร็จใช่ไหมคะปูต่อ หลังนู้นเสร็จแล้วเหรอคะฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นเสร็จแล้ว นี่ฉาบห้องน้ำหลังนี้อยู่
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็เริ่มตีกัน
ค่ะ
แนววงกบก็ได้ทุกหลังไม่มีหลังไหนต้องแก้
มันก็เจียบ้างแก้บ้างอะไรมันต้องดูข้างอะไรข้างหนึ่งที่ได้ถูก ในข้างนั้นเรารอเยอะเราตั้งใส่ต่อข้างว่าปูฉาบ
อืม
แรก อย่างเงี้ย ผมมีคนเต็มเลย ใส่ สองรอบเลยอ่ะ ตัดกันช่วยแต่ถ้าเยอะขนาดนี้ปูนก่อน
อ่า
ผมมีคนไม่ไหวเลย
มีไหม
มีพี่หลังแรกไง
หลังแรก
เสร็จไปแล้ว หลังแรกห้องนี้แหละ
อ่า
ครับไม่เยอะหรอกประมาณ6 เซน ไอ้พวกนี้ต้องใส่เลยเฮียไม่ใส่ก็จะหาย
อ่าอะไรมันเป็นอะไรเล็กอ่ะ
เดี๋ยวช่างกระเบื้องรับผิดชอบนะเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ต้องเก็บให้ผมด้วยนะ เก็บได้สองไปก่อน ขนาดไอ้ตัวนี้ยังหายไม่ได้เลย เก็บยันหัวนอนเลย
อ่า
ไม่มีขายเลย อ่ะ เขาเรียกวงกบคอนโด
โอเคไหมเฮีย
ฮะ
ใช้ดีไหม
โอ้ดีมากเลยเนี่ย แต่ต้องคนติดเป็นนะเฮีย เขาติดได้เป็นนะเฮียเห็นไหมเนี่ยจะน้อยอีกข้างหนึ่ง อันนี้ถ้าบางคนไม่รู้ไปคว้างอย่างนี้ตัด15 10จบเลย
อ่า
เขาก็ให้มาพอดีไม่ได้เผื่อมาให้เรา
ถ้างั้นเดี๋ยว หลังบ้านเดี่ยวเอาด้วยไหมหรือจะวงกบไม้
เอาเฮีย เอาเหรอ
เออ
เฮียชอบ
วงกบไม้ดีกว่าเนาะไม้เหมือนเดิมดีกว่า
เฮียชอบแบบเนี้ย
มันอันนี้มัน
ไม่ใช้ UPVC ไปแล้วค่ะ
อันนี้
ช่างต่อเขาใส่แล้ว
อันนี้มันเป็นงานแก้
ไม่หมายถึงอันนู้น
อ่า
เขาทำเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
แข็งเลยนะเฮีย แข็งแต่ถามว่าไอ้ของเราแข็งกว่า ไอ้เนี่ยถ้าพลาดหน่อยแตกเลยตอนม้าเขาไปฉาบอ่ะมันจะต้องเจ็บตอนช่างกระเบื้องเสร็จ
ใช่ใช่
ถ้าแตกก็โทษคนเดียวเลย
อืม
เนี่ย ชื่อเลย
<laughs>
ถ้ายังไม่ฉาบดูว่าใครช่างฝ้าก็ไม่รับช่างฉาบก็ไม่รับ แข็งแข็งมากเฮียตอนใส่ตอนที่ยังไม่ใส่มันจะเป็นอย่างนี้เฮีย
อ่า
พอใส่ในใส่นอกไม่ไปไหนเลยบังคับตัวเลย
ก็ดีมันเป็นงาน
ถ้าตรงไหนมันหลวมมันหลวมนั่นเกินเราก็พี่คนยิงก่อนแล้วกดเข้าจบงานมันเสร็จไปแล้วหลังแรกดูได้เลย หลังหนึ่งหลังสองเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต้องไปถือติดนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดให้พี่
อันนี้ระดับเดี๋ยวไล่ดูระดับน้ำระดับท่ออะไรข้างในหมดเลย
เรียบร้อยครับ
ทุกห้องไหม
ครับ
เอาแล้วก็ฝั่งนู้นฝั่งห้องริมนู้นเขาก็
มีได้เดี๋ยวไปซื้อจุกอุดมาใส่เป็นบางตัว ตัดทิ้ง
พอฝั่งนู้นก็ฉาบแล้วก็จะเริ่มโป๊แล้วระดับอะไรจะดูแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวผมถามท่อตรงนี้หน่อย
ผมถามเฮียดีกว่า
เอาตรงไหน
อ่างล้างหน้าเฮียทำไมมันเล็กจัง
นี่ครับ
พี่เราได้ผม